ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ 1365 จานหกทิศ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ทั้งตระกูลหลิวและตระกูลหวงฝูได้เดินทางมาถึงห้วงเหวด้านในแล้ว โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือเจดีย์ห้วงเหวปีศาจ เมื่อตระกูลหวงฝูเห็นการมาถึงของตระกูลหลิว ต่างก็ตื่นตัวและเตรียมพร้อมรับมือเต็มที่ ส่วนหลิ่วหมิงที่ซ่อนตัวอยู่ไกลออกไปกลับขมวดคิ้ว และรู้สึกว่าท่าทางของหลิวจงหยางมีบางอย่างผิดปกติ เพราะตั้งแต่มาถึง หลิวจงหยางก็กวาดตามองไปรอบบริเวณ คล้ายกับกำลังค้นหาอันใดบางอย่าง ทันใดนั้นร่างของหลิวจงหยางพลันสะท้านขึ้นเล็กน้อย แววตามีประกายยินดีว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อหลิ่วหมิงมองตามไป ก็เห็นหลุมศพขนาดมหึมาหลุมหนึ่งที่ดูค่อนข้างใหม่กว่าหลุมศพอื่นที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าเจดีย์ห้วงเหวปีศาจมากนัก ทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกสงสัยว่าหลุมศพนี้มีสิ่งใด ถึงทำให้หลิวจงหยางดีใจถึงขนาดนี้ เมื่อคู่แค้นสองตระกูลมาเจอกัน แน่นอนว่าย่อมต้องโรมรันพันตูกันอย่างดุเดือด ส่วนตระกูลคงเสียงและตระกูลหลงที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้นิ่งเฉยเช่นกัน เพียงแต่ทั้งสองตระกูลนี้เพียงคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง และต่างก็ต้องการดูผลลัพธ์ระหว่างตระกูลหวงฝูและตระกูลหลิวก่อนว่า สุดท้ายแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะ จึงไม่ได้ทุ่มเทฝีมือต่อสู้กันอย่างสุดกำลัง เพียงเสแสร้งให้ดูเหมือนต่อสู้กันอย่างดุเดือดเท่านั้น ส่วนการต่อสู้ระหว่างตระกูลหวงฝูและตระกูลหลิว สถานการณ์ในขณะนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หวงฝูอี้ผู้ฉวยโอกาสขณะที่ฝ่ายตระกูลหลิวยังไม่ฟื้นคืนกำลังขึ้นมาใหม่อย่างสมบูรณ์ ควบคุมกระบี่บินให้โจมตีใส่คนของตระกูลหลิวอย่างโหดเหี้ยม บทนี้มาดูกันว่าผลการต่อสู้ระหว่างตระกูลหวงฝูและตระกูลหลิวจะเป็นอย่างไรต่อไป
เพียงเห็นว่าในขณะนี้หลิวจงหยางกำลังนั่งขัดสมาธิ โดยมีแผ่นศิลาสีดำรูปหกเหลี่ยมที่ดูเก่าแก่โบราณชิ้นหนึ่งลอยอยู่เบื้องหน้า ขณะเดียวกันเสียงร่ายเวทแปลกประหลาดก็ดังออกมาจากปากของหลิวจงหยาง เวทประหลาดสายแล้วสายเล่าพุ่งออกมาจากมือและตกลงบนแผ่นศิลา ส่วนคนอื่นๆก็มีธงยักษ์สีดำขนาดหลายสิบจ้างผืนหนึ่งลอยอยู่เหนือศีรษะ ได้ยินเสียงแตกหักดังออกมา ธงก็หักสะบั้นออกเป็นสองท่อนร่วงลงสู่พื้น บนธงโบราณสีดำผืนนี้เต็มไปด้วยลวดลายอสูรกายดุร้ายน่าสะพรึงกลัว แต่ในเวลานี้มันกลับไร้ประกายวิญญาณไปแล้ว ราวกับเป็นเศษผ้าชิ้นหนึ่งก็ไม่ปาน
ธงผนึกอสูรที่แท้เป็นเช่นนี้
หลิ่วหมิงที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมีแววตาเป็นประกายวาบขึ้น เมื่อจดจำที่มาของธงโบราณสีดำผืนนี้ได้แล้ว นี่คือสมบัติพิสดารที่ล้ำค่าอย่างยิ่งชิ้นหนึ่ง ธงผืนนี้ใช้ทักษะที่พิเศษอย่างยิ่งหลอมสร้างขึ้นมา สามารถผนึกแก่นวิญญาณของอสูรร้ายต่างๆไว้ภายในได้ ในยามคับขันสามารถปลดปล่อยพวกมันออกมาได้ในคราวเดียว แม้ทรงพลังมหาศาลแต่เมื่อดวงวิญญาณอสูรถูกปลดปล่อยออกไปหมดแล้วธงผืนนี้ก็ไร้ประโยชน์ ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในแผ่นดินหมื่นปีศาจ หลิ่วหมิงเคยเห็นบันทึกเกี่ยวกับสมบัติชิ้นนี้โดยบังเอิญขณะเดินทางในแผ่นดินหมานฮวง ก็ไม่รู้ว่าตระกูลหลิวไปได้มันมาจากที่ใด น่าแปลกที่หลังจากมอบธงเหล่านี้ให้แล้ว หลิวจงหยางก็ดูเหมือนทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปที่แผ่นศิลาสีดำเบื้องหน้า สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างคล้ายกับมองไม่เห็นแต่อย่างใด ส่วนที่มุมทั้งหกของแผ่นศิลาหกเหลี่ยมนี้ ในเวลานี้เริ่มปรากฏลวดลายวิญญาณสีดำอันลึกลับซับซ้อนมากมาย และค่อยๆแผ่ขยายไปยังตำแหน่งใจกลางด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า รอบตัวหลิวจงหยางมีมนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ของตระกูลหลิว3คนถือสมบัติเวทไว้ในมือ ยืนคุ้มกันหลิวจงหยางไว้ตรงกลางด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ในเวลานี้ไม่ว่าผู้ใดล้วนมองออกว่า ตระกูลหลิวกำลังประวิงเวลารอให้หลิวจงหยางสำแดงวิชาลับบางอย่างออกมา
จานหกทิศที่แท้เป็นเช่นนี้ ดูแล้วตระกูลหลิวนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ
เสียงของหมัวเทียนพลันดังขึ้นมา
นี่คือสิ่งใดหรือ
สีหน้าของหลิ่วหมิงแข็งทื่อ สายตาจับจ้องไปที่แผ่นศิลาหกเหลี่ยมชิ้นนั้นเช่นกัน แม้ค่อนข้างรู้สึกแปลกพิกลในใจแต่ก็ไม่เห็นมีจุดผิดปกติอันใด
เจ้าคอยดูต่อไปก็จะรู้เอง
หลังจากกล่าวอีกประโยคหมัวเทียนก็เงียบเสียงไป ไม่ไกลนักประกายประหลาดผุดวาบขึ้นในดวงตาของหวงฝูอี้พัว นิ้วหยกของนางร่ายเวทกระบี่ออกไป กระบี่ยักษ์สีน้ำเงิน10 กว่าเล่มเปล่งแสงสว่างเจิดจ้ากลางอากาศ และฟันลงไปที่ศีรษะของหลิวจงหยางด้วยพลานุภาพอันน่าตื่นตะลึง มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งสามที่อยู่ข้างกายหลิวจงหยางต่างร้องตะโกนเสียงดังออกมาพร้อมกัน แต่ละคนต่างเรียกสมบัติวิเศษของตนออกมา นั่นคือกระบองสั้นสีดำสนิทท่อนหนึ่ง หอกยาวสีดำเล่มหนึ่งและกระจกโบราณสีเทาชิ้นหนึ่ง หลุดออกมาจากมือของคนทั้งสาม และขยายใหญ่จนมีขนาดหลายสิบจ้างท่ามกลางกระแสลมอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้าปะทะกับฝูงกระบี่บินสีน้ำเงินนับไม่ถ้วนกลางอากาศ หวงฝูอี้พวกแค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่ง นิ้วทั้ง10ของนางกรีดกรายไปมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระบี่บินสีน้ำเงินเต็มผืนฟ้าหมุนวนอย่างรวดเร็ว และแผ่ปราณเย็นยะเยือกสีน้ำเงินจำนวนมหาศาลออกมาห่อหุ้มสมบัติวิเศษทั้งสามราวกับเป็นพายุสีน้ำเงินขุมหนึ่งก็ไม่ปาน กึกกึกกึกผลึกน้ำแข็งสีน้ำเงินหนาทึบก่อตัวขึ้นบนสมบัติเวททั้งสามชิ้นในพริบตา มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งสามของตระกูลหลิวต่างตกตะลึง การเชื่อมต่อทางดวงจิตกับสมบัติเวทของแต่ละคนถูกตัดขาดทันที ประกายแสงของสมบัติเวททั้งสามชิ้นหายไปในทันใด และร่วงหล่นลงมาราวกับก้อนศิลาไร้ค่า ครู่ต่อมาคนทั้งสามก็มีสีหน้ากลับคืนเป็นปกติ และเรียกสมบัติเวทอย่างอื่นออกมาอีกครั้ง แต่ในเวลานี้เอง มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งสี่จากตระกูลหงฝูก็ได้โอบล้อมมนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ทั้งสามของตระกูลหลิวไว้แล้ว และขัดขวางไม่ให้คนทั้งสามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการโจมตีกลางอากาศได้อีกต่อไป หงฝูอี้พั่วจึงฉวยโอกาสนี้ ประกายแสงสีน้ำเงินส่องแสงสว่างไสวและส่งเสียงดังกระหึ่ม จากนั้นกระบี่บินสีน้ำเงิน10 กว่าเล่มในอากาศก็ควบรวมกันเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นกระบี่ยักษ์สีน้ำเงินขนาด100 จ้างเล่มหนึ่ง บดบังท้องฟ้าส่วนใหญ่เอาไว้ราวกับเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ปาน เปลวเพลิงน้ำแข็งสีน้ำเงินระยิบระยับมากมายแผ่พุ่งออกมาจากพื้นผิวกระบี่ และฟันลงมาที่ศีรษะของหลิวจงหยางอย่างโหดเหี้ยม ในขณะนี้ข้างกายของหลิวจงหยางไม่มีคนเฝ้าคุ้มครองแล้ว แต่หลิวจงหยางยังคงนั่งขัดสมาธิราวกับไม่รับรู้ถึงกระบี่ยักษ์สีน้ำเงินที่อยู่เหนือศีรษะแต่อย่างใด ในขณะนี้แผ่นศิลาหกเหลี่ยมสีดำเบื้องหน้าหลิวจงหยางถูกปกคลุมไปด้วยอัครเวทวิญญาณสีดำหนาแน่นเป็นส่วนใหญ่แล้ว ขณะที่กระบี่ยักษ์สีน้ำเงินอยู่ห่างจากหลิวจงหยางไม่ถึง10 จ้าง หลิวจงหยางพลันลืมตาเบิกกว้าง ประกายแสงสีดำแผ่ออกมาจากร่าง ความว่างเปล่าเหนือศีรษะพลันสว่างวาบขึ้น ทันใดนั้นศพปีศาจสีแดงเข้มขนาดใหญ่สี่ตนพลันปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า ศพปีศาจ2ใน4ตนพลันเคลื่อนตัวเข้ามาคุ้มครองอยู่ข้างกายหลิวจงหยาง ส่วนศพปีศาจอีก2ตนก็ร้องคำรามเสียงดัง บนร่างของพวกมันเปล่งแสงสีแดงเจิดจ้า กรงเล็บปีศาจมหึมาสองข้างพุ่งวาบออกมาจากแสงสีแดงนั้น กรงเล็บปีศาจที่พุ่งออกมามีสีแดงเข้มและมีขนาดประมาณ 30-40 จ้าง นิ้วทั้งห้าของพวกมันยาวหลายจ้าง ปลายนิ้วสั่นไหวไม่หยุด และส่องประกายเย็นเยือกแวววาวหน้าพรั่นพรึงดูคมกริบดุจใบมีด กรงเล็บมหึมาทั้งสองพลันคว้าจับกระบี่ยักษ์สีน้ำเงินไว้ในมือ เมื่อเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ ใบหน้างดงามของหงฝูอี้พวกก็แปรเปลี่ยนไป หงฝูขุยเจ้าก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงเช่นกัน
ศพปีศาจระดับดาราพยากรณ์สี่ตน เยี่ยม คิดไม่ถึงว่าเจ้ายังมีกลอุบายซ่อนเร้นเช่นนี้
หงฝูขุยเจ้าตะโกนอย่างเย็นชา โดยไม่ใส่ใจอาการบาดเจ็บของตนเองที่กำเริบขึ้นอีกครั้ง ร่างพลันพร่ามัวขณะทะยานเข้าหาหลิวจงหยาง ขณะเดียวกันแส้ยาวสีม่วงก็พุ่งออกจากมือของหงฝูขุยเจ้าราวกับอสรพิษวิญญาณ และขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางสายลม ชั่วพริบตาแส้ยาวสีม่วงก็ขยายใหญ่ขึ้นจนมีขนาดประมาณ100 จ้าง และฟาดฝ่าอากาศเข้าหาหลิวจงหยางพร้อมกับเสียงฉี่ฉี่หลังจากเรียกศพปีศาจทั้งสี่ออกมาแล้ว หลิวจงหยางก็จดจ่ออยู่กับแผ่นศิลาสีดำชิ้นนั้นต่อไป เวทสายแล้วสายเล่าตกลงบนแผ่นศิลาสีดำอย่างต่อเนื่อง ลวดลายสีดำบนแผ่นศิลาส่องแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ และแผ่ขยายไปยังใจกลางอย่างต่อเนื่อง ศพปีศาจทั้งสองที่อยู่ข้างกายหลิวจงหยางเมื่อเห็นหงฝูขุยเจ้าพุ่งเข้ามาใกล้ พลันกระโจนร่างออกไปเผชิญหน้าทันที ร่างของพวกมันส่งเสียงกึกๆและขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นศพปีศาจขนาดมหึมาสองตนสูงถึง 20-30 จ้าง ขวางอยู่เบื้องหน้าหวงฝูขุยเจ้าและตวัดกรงเล็บสีดำสนิททั้งสี่ของพวกมันเข้าใส่หวงฝูขุยเจ้า ใบหน้าของหวงฝูขุยเจ้ามืดมนลง เงาของแส้ยักษ์พร่าเลือนและฟาดลงไปที่ร่างศพปีศาจตนหนึ่ง ได้ยินเสียงปังดังสนั่น ร่างของศพปีศาจสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ร่างมหึมาของมันถอยหลังไปหลายก้าวก่อนจะล้มลงกับพื้นดังโครม ทว่าความเคลื่อนไหวของมันกลับคล่องแคล่วว่องไวอย่างน่าประหลาด สองมือของมันคว้าแส้ยาวสีม่วงไว้ได้ดุจสายฟ้า หวงฝูขุยเจ้ามีสีหน้ามืดมน ขณะกำลังจะใช้วิชาลับสีหน้าพลันแข็งทื่อ ความเคลื่อนไหวพลันหยุดชะงัก สายตาจับจ้องไปที่ศพปีศาจที่เพิ่งคว้าแส้ยาวสีม่วงไว้ ศพปีศาจตนนี้มีใบหน้าบวมเป่ง ผิวหนังส่วนใหญ่หลุดล่อนออกเผยให้เห็นเนื้อสีแดงเข้มใต้ผิวหน้า ทว่าองคาพยพทั้งห้าบนใบหน้ายังคงสมบูรณ์และชัดเจน ทันใดนั้นศพปีศาจอีกตนหนึ่งก็พุ่งมาจากอีกด้านหนึ่ง กรงเล็บมหึมาของมันตะปบเข้าหาหวงฝูขุยเจ้า หวงฝูขุยเจ้ามองดูด้วยความตกตะลึง จนกระทั่งกรงเล็บปีศาจอยู่ใกล้เพียงไม่กี่จ้าง จึงได้หลบเลี่ยงออกไปอย่างฉุกละหุก
ผู้อาวุโสขุยเจ้าเกิดเรื่องอันใดขึ้น
หวงฝูอี้พั่วในขณะนี้ไม่รู้ว่าใช้วิชาลับอันใด จึงสามารถดึงกระบี่ยักษ์สีน้ำเงินออกมาจากมือของศพปีศาจทั้งสองได้ และกำลังต่อสู้ชุลมุนกับพวกมันอยู่ เมื่อเห็นหวงฝูขุยเจ้ามีสีหน้าผิดปกติจึงรีบร้องถามเสียงดัง
เป็นองค์ชายหลิวสุยและผู้อาวุโสฉี
หวงฝูขุยเจ้าพึมพำกับตัวเองขณะจ้องมองศพปีศาจยักษ์ทั้งสองที่เบื้องหน้า แม้ซุ้มเสียงของหวงฝูขุยเจ้าไม่ดังนักแต่ยังคงดังเข้าไปในหูของหวงฝูอี้พั่ว หวงฝูอี้พั่วร่างสั่นสะท้านเมื่อได้ยินคำพูดนั้น พลางกวาดตามองดูศพปีศาจทั้งสองที่เบื้องหน้าหวงฝูขุยเจ้าอยู่สองสามเที่ยว จากนั้นสีหน้าของนางพลันแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง แม้ศพปีศาจทั้งสองตนนี้จะมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่เขาโครงหน้ายังคงมองออกได้อย่างเลือนราง ที่แท้พวกมันก็คือหวงฝูหลิวสุยและหวงฝูฉีที่เสียชีวิตจากฝีมือของตระกูลหลิว หลิ่วหมิงที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดก็สังเกตเห็นจุดนี้เช่นกัน สีหน้าตกตะลึงก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า
ผู้อาวุโสหมัวเทียนเรื่องเช่นนี้เป็นไปได้ด้วยหรือ
หลิ่วหมิงเอ่ยถามหมัวเทียนผ่านทางดวงจิต
ในเผ่าปีศาจมีวิชาลับในการหลอมศพวิชาหนึ่งเรียกว่าศพปีศาจเหนือฟ้า ซึ่งสามารถหลอมซากศพให้กลายเป็นศพปีศาจได้ ยิ่งไปกว่านั้นยิ่งระดับการบำเพ็ญเพียรขณะยังมีชีวิตของซากศพสูงส่งเท่าใด ซากศพก็จะยิ่งมีความสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น และศพปีศาจที่หลอมออกมาก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเช่นกัน แต่การใช้วิชาลับนี้จำเป็นต้องใช้ดวงวิญญาณของซากศพนั้นเป็นเครื่องสังเวย เมื่อหลอมศพปีศาจสำเร็จแล้ว ดวงวิญญาณของมันจะสลายหายไปอย่างสมบูรณ์หมดโอกาสกลับชาติมาเกิดใหม่ตลอดกาล
หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ในดวงตาก็มีประกายประหลาดสายหนึ่งวาบผ่าน เห็นได้ชัดว่าหวงฝูขุยเจ้าและหวงฝูอี้พวกก็รู้จักวิชาลับศพปีศาจเหนือฟ้านี้เช่นกัน สีหน้าโกรธเกรี้ยวเดือดดาลจึงฉายว่าผ่านใบหน้าของคนทั้งสอง หวงฝูอี้พวกอ้าปากพ่นแก่นโลหิตออกมาคำหนึ่ง แก่นโลหิตผสานรวมเข้าไปในกระบี่ยักษ์สีน้ำเงิน จากนั้นนิ้วหยกของนางก็ขยับไปมาอย่างต่อเนื่อง เวทหลายสายตกลงบนกระบี่ยักษ์ กระบี่ยักษ์สีน้ำเงินพลันหมุนคว้างอย่างรวดเร็วและกลายเป็นมังกรสีน้ำเงินยาวหลายร้อยจ้างตัวหนึ่ง มังกรสีน้ำเงินสะบัดหางมหึมาของมันคราหนึ่ง เงาสีน้ำเงินสองสายสว่างวาบขึ้น ตูมตูม เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง ศพปีศาจสองตนที่ขวางอยู่เบื้องหน้าหวงฝูอี้พวกก็ถูกฟาดกระเด็นกลับไป หวงฝูอี้พวกกูร้องเสียงสดใสและดีดนิ้วออกไปคราหนึ่ง ร่างมหึมาของมังกรยักษ์สีน้ำเงินก็พุ่งเข้าหาหลิวจงหยางอย่างดุร้าย มันอ้าปากกว้างพ่นเพลิงน้ำแข็งสีน้ำเงินที่หนาเท่าถังน้ำสายหนึ่งออกมา เมื่อหลิวจงหยางเห็นมังกรสีน้ำเงินพุ่งทะยานเข้ามาก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่บนมือพลันมีประกายแสงสว่างวาบขึ้น ยันสีทองสุกใสแวววาวแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นมา หลิวจงหยางใช้มือขยี้ยันสีทองอย่างแรง พริบตาต่อมาประกายแสงสีทองกลุ่มหนึ่งก็ห่อหุ้มร่างของหลิวจงหยาง แสงสีทองสว่างวาบ ร่างของหลิวจงหยางพลันพร่าเลือนและหายไปอย่างไร้ร่องรอย เพลิงน้ำแข็งที่มังกรสีน้ำเงินปล่อยออกมาพลันโจมตีใส่ความว่างเปล่า
ที่แท้เป็นยันเคลื่อนย้ายชั้นยอด ฮิฮิดูเหมือนตระกูลหลิวจะร่ำรวยมั่งคั่งอย่างมากจริงๆ
เสียงของหมัวเทียนดังก้องในใจของหลิ่วหมิง เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงก็เลิกคิ้วขึ้น ยันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองได้รับมาจากท่านอาจารย์ขุยมู่ในแดนลับปีศาจสวรรค์หรอกหรือ หวงฝูอี้พวกก็มีสีหน้าตกตะลึงเช่นกัน จากนั้นก็กวาดตามองไปรอบด้าน ในเวลานี้เองบนเนินดินเล็กๆไม่ไกลจากทางเข้าเจดีย์ห้วงเหวปีศาจพลันมีเงาคนปรากฏขึ้น ร่างของหลิวจงหยางพลันปรากฏออกมา เบื้องหน้าของเขาคือหลุมศพที่ดูค่อนข้างใหม่หลุมนั้น ประกายแสงสีม่วงสว่างวาบขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง และค้นพบร่างของหลิวจงหยางแทบจะในพริบตา สีหน้าของหลิ่วหมิงก็แปรเปลี่ยนไปทันที แผ่นศิลาหกเหลี่ยมสีดำที่อยู่เบื้องหน้าของหลิวจงหยางในขณะนี้ ถูกปกคลุมด้วยลวดลายวิญญาณสีดำสนิททั้งหมดแล้ว ตำแหน่งตรงกลางมีดวงแสงสีดำสนิทดุจน้ำหมึกดวงหนึ่งลอยอยู่ และเปล่งแสงยืดหดอยู่ตลอดเวลาตามการขยับปากไร้เวทของหลิวจงหยางราวกับมีชีวิต ทันใดนั้นประกายดุร้ายสายหนึ่งพลันวาบขึ้นในดวงตาของหลิวจงหยาง พลางอ้าปากพ่นโลหิตคำหนึ่งลงบนแผ่นศิลา ขณะเดียวกันก็ยกมือขึ้น ไข่มุกขนาดเท่าไข่ไก่ 4-5 เม็ดปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้า ที่แท้คือมุกศพปีศาจ ทั้งโลหิตและมุกศพปีศาจล้วนตกลงบนแผ่นศิลาสีดำและผสานรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นแผ่นศิลาสีดำพลันเปล่งแสงสีดำสว่างเจิดจ้า ก่อนจะแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆและกลายเป็นดวงแสงสีดำขนาดเท่าศีรษะมนุษย์ดวงหนึ่ง กลิ่นคาวโลหิตและกลิ่นเหม็นฉุนเฉียวของซากศพโชยคลุ้งออกมา หลิวจงหยางสะบัดมือปล่อยแสงสีดำสายหนึ่งออกไปและจมหายเข้าไปในดวงแสงสีดำนั้น ดวงแสงสีดำพลันพร่าเลือนและจมหายเข้าไปในหลุมศพเบื้องล่าง หลังจากกระทำเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้นแล้ว หลิวจงหยางก็มีสีหน้าผ่อนคลายลงทันที ทันใดนั้นประกายแสงสีน้ำเงินผืนใหญ่ก็พุ่งมาจากระยะไกล และกลายเป็นเพลิงน้ำแข็งสีน้ำเงินอีกครั้ง มังกรยักษ์สีน้ำเงินที่หวงฝูอี้ผู้ควบคุมอยู่ก็แยกเขี้ยวกลางกรงเล็บโผพุ่งลงมาจากกลางอากาศ
จบตอน ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากต้องการสนับสนุนค่ากาแฟให้แอดมินสามารถอนุเคราะห์ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ